เออใช่ป่ะ
ทายเลยถ้าใครทายผิดอะโอนเข้าบ้านกู มาคู่ด้วยด้วย
แก มาแล้ว
พี่ฟ้า ชา
เดี๋ยวไม่เห็นพี่มองจาเลย
เอาชา
โอ้ my god
ขอขอถอยก่อนนะครับกล้องหลังไม่ได้ระยะนะขอถอยหน่อยนะลูก
ยืดไม้ก่อน
เดี๋ยวทุกท่านกล้องนี้นะครับมองกล้องนี้ก่อนนะครับผมพร้อมครับหนึ่งสองสามครับครับผมหนึ่งสองสาม ครับอีกทีนะครับอีกทีนะครับหนึ่งสองสาม ขอรางวัลหนึ่งลูกครับผมขอรางวัลหนึ่งลูกครับหนึ่งสองสามไปก่อนนะครับรอยยิ้มนะครับ กล้องกลางนะครับมองกล้องค้างไว้ครับผมหนึ่งสองสาม
กดคอแล้วอ่ะ
มองมาไกลๆเลยค่ะ มองมาดีๆ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ มีได้อยู่นะ
ขอช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอช็อตมหาชนครับขอช็อตเดียว อิงฟ้ากับชาลอต
ลูกคู่
ใจนะครับ ใจนะครับ
ไม่เห็นไม่ทันไม่เห็นเอาใหม่ได้ไหม พี่พี่ขอโทษ
ไม่รู้ จับไปแล้วตานี้ได้
แยกกันถ่ายแล้ว
กล้องเลยหลังจับไม่ทันค่ะ พี่ค่ะ หล่อมากค่ะรอยสักหล่อมาก อยากเห็นรอยสักชัดๆอ่ะ หมอรันมีลายไหมคะวันนี้
เอาไอมาไหม
พี่ฟ้ามีแฟนนะคะหล่อขนาดเนี้ย
ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับหนึ่งสองสามครับครับผมหนึ่งสองสาม
จากอาจารย์ไหนมาคะ
นี่ครับหนึ่งสองสาม
ทำหัวใจ
ไว้ก่อนครับรอยยิ้มครับหนึ่งสองสาม พี่เชิญครับ
พี่ดีค่ะพี่ หล่อมา
ไม่เปลี่ยน
อย่าดึงอย่าดึง
อย่าดึงมันตึงไป
โอ้โห
ข้างหลังเลยค่ะข้างหลังลงมาข้างหลัง ได้เลยค่ะ ข้างหลังจะได้ได้ด้วยนะคะ นั่งเลยไหมออกเลยไหมคะ
ข้างหลังยังได้อยู่ไหมได้ไหมทุกคนได้ไหม
ได้ได้
เอามาให้ชน
ขอข้างหลัง
แง้มรอยสักเลยค่ะ
ได้แล้วออกเลย
ว้าว ดีดีแล้ว ดูไม่ทันลูกสักหน่อยจ้า
พี่อันตากฝนเหรอ ดูในแอปสีแดง เอ็นดูอะแต่คน ชาเก็บอาการอยู่
เอาไปไหนแล้ว
เอาไปไหนแล้ว
ยิ้มกระชากใจไม่อยากเก็บ
ไปแล้ว ไปแล้ว เข้างานแล้ว